ฉันขอตั้งชื่อเรื่องว่าเบาะผีเออก็คือตอนนั้นเป็นสมัยเรียนมหาลัยนี่แหละแล้วแบบอยากจะทำสีผมอยากจะอะไรต้องมาทำสีผมที่ที่แถวอนุสาวรีย์เออแล้วก็มาประมาณแบบก็มาตอนแต่มามากับเพื่อนนะมากับเพื่อนคนนึงอะไรเงี้ยก็นั่งทำสีผมมาตั้งแต่บ่ายอะจนถึงแบบค่ำเลยอะไรเงี้ยแล้วอนุสาวรีย์มันไม่มีที่จอดรถรถฉันอาจจะต้องไปจอดรถในอาคารจอดรถในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งเออก็นั่นแหละก็จอดรถตรงนั้นเสร็จแล้วก็เดินสะพานลอยอะไรเงี้ยเข้าไปที่ร้านก็ทำผมแล้วฉันก็ต้องเดินกลับแยกกับเพื่อนไอ้เพื่อนก็มากลับด้วยกันเนาะแยกกับเพื่อนแล้วหนูก็ต้องเดินกลับคนเดียวก็เดินเดินไปข้ามสะพานลอยไปจนถึงที่จอดรถก็ขึ้นลิฟต์ไปอะไรเงี้ยจอดประมาณชั้นสูงๆหน่อยสามสี่ห้าอะไรประมาณเนี้ยก็เดินระหว่างที่ลิฟต์เปิดอะแฮ่ โหมืดตื้อๆเลยคนเดียวอาคารจอดรถไม่มีใครเลยแล้วก็จะแบบเดินหารถอะไรเงี้ยระหว่างที่เดินอะขนก็เริ่มลุกละวิทำไมมันเย็นจังเลยวะขนหัวตรงเนี้ยตั้งอะแบบเราจะรู้นะว่าขนหัวตรงท้ายทอยมันจะตั้งขึ้นมาแบบ แปลกๆอะไรวะอะไรเงี้ยก็ตอนนั้นก็ไม่อะไรเราก็ยังติดสวยแล้วก็สีผมมันอะไรหรือเปล่า
เออเพิ่งทำผมใหม่ด้วย
เออแบบไฮโดรเจนมันกัดหรืออะไรหรือเปล่า ไม่ได้คิดอะไร จนไปนั่งอยู่ในรถก็สตาร์ทรถ ก็แบบขับปกติ แล้วก็จะเริ่มวงเวียนลงมาละ ทางโค้งลงมาอะไรเงี้ยเบาะที่นั่งอ่ะมาดังเต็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 งเพราะว่ารถสมัยสมัยเนี้ยมันจะแบบว่าต้องคาดเข็มขัดเอาละอะไรวะเต็ง
คือรถก็เป็นรถเรานะ
รถเรารถเราเลยรถฉันซื้อออกมาป้ายแดง
มันดังแล้ว ไม่ละแกคาดปะ
ฉันคาดแล้วก็ดูมันก็หน้าปัดมันจะบอกเนาะว่าอันไหนคาดแล้วไม่คาดฉันก็ดูว่าเนี่ยฉันคาดแล้วแต่อันเนี้ยทำไมมันดังเต็งเต็งกระเทยหัวขนหัวลุกแบบเย็นวาบเลยแล้วก็แบบต้องใจดีสู้เสือเพราะเราได้ยินมาว่าเราต้องจิตแข็งผีจะทำอะไรเราไม่ได้ฉันก็แบบหืมเอาอย่างนี้เหรอแล้วของมูหนูมีเยอะอยู่แล้วพระเพ้อเต็มหน้ารถอาราธนาพระเลยค่ะขออำนาจบารมีคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในรถคันนี้หนูไม่อนุญาตให้ใครทั้งนั้นอยู่ในรถคันนี้กับหนูก็ยังดังเต้งเต้งอยู่ชั้นสองอะเต้งเต้งเต้งออกไปแบบฉันแบบต้องโมโหอะแบบออกไปฉันไม่อนุญาตแบบแบบจริงจังฉันไม่อนุญาตออกไปเดี๋ยวนี้อะไรเงี้ยจนจะถึงข้างล่างแล้วแล้วก็เสียงก็หายไปแล้วก็ขับรถกลับบ้านตอนแรกคิดว่าแบบมีกระเป๋าวางหรือเปล่าไม่มีอะไรวางตรงนั้นเลย ก็เลยขอตั้งชื่อเรื่องนี้ว่าเบาะผี
อ๋อเพราะว่าเวลาคนมันนั่งบนรถอะถ้าเราไม่คาดเข็มขัดเซ็นเซอร์มันจะจับว่าแบบเฮ้ยมีคนนั่งนะแต่แต่ยูไม่คาด
มันจะดัง ต้องคาดเข็มขัดนะเออ
บทสรุปของเรื่องนี้คือเอารถไปเข้าศูนย์ เบาะพัง
แกหลังจากนั้นมันก็มีปัญหาอีกเลยนะ
เออ